หน้าเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆไม่มีไฝเลยสักเม็ดแบบนี้เรียกโหงวเฮ้งดีไหมเพราะหลายคนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะเห็นอาจารย์ต่ายบอกว่าไฝตรงนั้นดีอย่างนี้ไฝตรงนี้ดีอย่างนั้นค่ะแต่ว่าหนูว่าไม่มีไฝเลยสักเม็ดค่ะแบบนี้จะเรียกโหงวเฮ้งดีหรือเปล่าตามหลักโหงวเฮ้งค่ะคนที่มีโหงวเฮ้งดีค่ะก็คือคนที่มีผิวหน้ากระจ่างใสมีออร่าค่ะแล้วก็ไม่มีริ้วรอยจุดด่างดำหรือว่าแผลเป็นเยอะนะคะเพราะว่าจุดด่างดำไฝหรือว่าแผลเป็นเนี่ยบ่งบอกเรื่องของอุปสรรคในชีวิตค่ะผิวหน้าเนี่ยควรจะใสๆเกลี้ยงๆแบบนี้ดีแล้วนะคะหรือถ้าจะมีไฝไฝที่ดีบนใบหน้านะคะควรจะเป็นไฝที่อยู่หลบๆซ่อนๆไม่ควรจะเป็นไฝที่เปิดเผยหรือว่าเห็นได้ชัดนะคะฉะนั้นไฝตำแหน่งที่ดีที่สุดบนใบหน้าเนี่ยนั่นก็คือไฝที่ซ่อนอยู่ในคิ้วนะคะใต้คางหรือว่าที่ใต้ปากหรือว่าติดปากเม็ดไม่ใหญ่ไม่ต้องชัดเจนมากนะคะแต่ว่าขอให้เป็นลักษณะที่สวยนั่นถึงเรียกว่าไฝที่ดีใช่ไหมคะฉะนั้นคนที่มีไฝเยอะๆเต็มหน้าเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนั่นคืออุปสรรคชีวิตนะคะถ้ามีก็ขอให้มีแค่เม็ดสวยๆอยู่แค่ สองสาม ตำแหน่งบนใบหน้าก็พอแล้วนะคะฉะนั้นหลายคนบอกว่าหนูไม่มีไฝเลยสักเม็ดบนใบหน้าก็ไม่ได้แปลว่าคุณโหงวเฮ้งไม่ดีนะคะน่าจะต้องมาดูโหงวเฮ้งอย่างอื่นประกอบฉะนั้นค่ะโหงวเฮ้งจะดีหรือชีวิตจะดีหรือไม่ค่ะไม่สามารถตัดสินได้จากไฝเม็ดเดียวค่ะ